สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ตัดปากนะครับ ปากไม่ดี ดีครับเขาก็ทำมาดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ถูกใจเราเนาะเราก็ทำใหม่นะครับ ก็ตัดออกครับ แต่ก่อนมันขึ้นสูงนะครับ ก็นู่นครับ เหมือนฝั่งนู้นนะครับ ดูนะครับ สไตล์วิชาญเขาจะทำปากนี้นะครับ <coughs> พอมันขึ้นสูงแล้วข้าวมันไหลมามันก็มาลงนะครับมันก็มาลงตรงนี้นะครับ มันก็มันก็ออยู่ตรงนี้ครับ ตัดทำใหม่ครับ แต่งข้างปากใหม่ครับเขาเรียกอะไรล่ะ เรียกดาบเหรอ เดี๋ยวช่างนายเขาแต่งใหม่ครับ เราก็จะไปซื้อเหล็กแบนนะครับเหล็กเหล็กแบนมาวิ่ง ก็โอเคเนาะ หรือเปล่าเอาเหล็กแบนหรือเอาเหล็กกลมดี แบนแหละแบนก็ได้ง่ายดี ก็เหลือ คันนี้เหลือแค่สามปากนะครับ แล้วก็มีไฟครับ เตรียมจะใส่ไฟนะครับ ใส่ไฟให้ผิดกันเต็มที่เลย เรื่องใส่ไฟนี่ถนัดมากเลย แล้วก็จะได้แก้จุดนี้นะครับ นี่ครับ ไดชาร์จอ๋อ ไดชาร์จสายพานมันมันมันปิ้นนะครับสายพานมันปิ้นครับ มันไม่ตรงนะครับ เราต้องขยับมาไม่รู้ใครใส่ไม่ตรงอ่ะ ตัวนี้ก็จะดัดนะครับ ดัดให้มันหลบสายพานแล้วก็ ขยับไดชาร์จเข้ามาให้มันตรงครับ ไปเกณฑ์ท่อเก่าครับ ขายนะครับนี่ ทำความสะอาดหมดแล้วครับ ภายใน เยี่ยมอองอรไทย ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงครับแต่ปากเหมือน อะไรอำนวย ตัดออกเงี้ยปุ๊บเหมือนเหมือนปากอำนวยเลย อำนวยการช่าง อันนี้ดูดูฝาตู้ครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะครับ เนี่ยวิชาญของจริงนะครับ สติกเกอร์เขายังอยู่เลยครับ วันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับไม่มีแดดครับแต่อบอ้าวนะครับ ก็ไฟก็จะใส่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็สองเครื่องนะครับ แค่นั้นก็พอครับ เอ่อในอุ้มอีกหนึ่งดวง กลางคืนไม่เท่าไหร่หรอกครับแถวบ้านผมเกี่ยวแค่สองสามทุ่มเขาก็เลิกกันแล้วนะครับ รถเยอะครับไม่จำเป็นต้องเกี่ยวดึกนะครับ เอ่อ ไอที่ดังนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานในคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าว่าจะลอง ลอง ไอ้ตั้งปั๊มโซล่าใหม่ว่าจะลองดูหน่อยว่าสักติดเครื่องมาสักชั่วโมงนึงมันจะอุณหภูมิจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ลองเลยครับมีเสียงดังที่เผาพัดลมนะครับ เผาพัดลม เผาพัดลมมันหลวมนะครับทีนี้รอยเชื่อมมันแตกครับรอยเชื่อมแตกมันลูกปืนกับเพลาเราเชื่อมติดกัน ทีนี้รอยเชื่อมมันแตกมันก็ดังนะครับก็ แก้ใหม่แล้วครับ เรียบร้อยเงียบกริบ ตั้งปั๊มใหม่ก็ ตั้งองศาจุดระเบิดใหม่ก็เสียงดังดีขึ้นนะครับเสียงดังเพราะนะครับ เสียงดังเพราะเดินเบา แบบ เดินหอบได้อะ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปตั้งที่ตูดปั๊มนะครับตั้งแค่องศาจุดระเบิดปุ๊บก็เดินหอบเลยครับ เสียงดังแบบ มีกำลังขึ้นมาเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะวิธี รถไม่ใส่วาล์วน้ำเราจะต่อ เราจะทำยังไงให้น้ำมันวนดีนะครับ สมมติว่า ส่วนมากเราถอดวาล์วน้ำออกอยู่แล้วแหละนะครับรถ บรรทุกนะครับ รถบรรทุกหรือรถเก่า เราไม่ใส่วาล์วน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาแนะวิธีต้องปิดตรงไหนนะครับต้องปิดตรงไหนให้มันวนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ นี่สวัสดีครับ